หลังจากมีการปลดล็อกให้มีการท่องเที่ยวทั้ง 14 จังหวัด ในประเทศไทย โดยมีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันที่ 1 ที่ผ่านมา ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังมีนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นทัวร์แรกที่มาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแหล่งโบราณสถาน และร้านค้าต่างๆก็ได้มีการขายของก็ได้มีการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 จากนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน
รับตังค์ก็ต้องฉีด
อืม
พอสัมผัส ไม่ว่ามือก็ว่าตังอะไรต้องฉีดตลอดแอลกอฮอล์เจล
เพราะเรายังไม่ไว้ใจ
ครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ
ตรงนี้ก็ติดตัวมาตลอดเลยนะฮะ
ครับติดตัวตลอดเจลด้วยไอ้นี่ด้วยฮะ
อืมส่วนใหญ่เป็นต่างชาติ
ติดตัวตลอด หมดแล้วฮะต่างชาติหรือคนไทยผมต้องทำตลอดทำอย่างนี้ตลอด
เราก็ป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเองเอาชัวร์ไว้ก่อน
พี่อยากฝากพวกที่มาเที่ยวอย่างไรบ้างฮะ ทั้งต่างชาติทั้งไกด์
มาได้ครับมาได้ มาได้ครับตอนนี้ครับอยุธยาก็เปิด การท่องเที่ยวแล้วมาได้ครับ
แล้วฝากให้เขาดูแล
แต่ก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดี ฉีดมาจับอะไรก็ต้องแอลกอฮอล์ฉีดล้างมือ ตลอดครับ
จะได้ไม่โดนทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับเอาชัวร์เอาสบายใจสองฝ่ายครับ
แต่ก็อยากให้เปิดอยู่นะฮะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ
ถึงแม้จะมีการเปิดการท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เออ
นี่ลูกค้าฉีดได้ครับ
แล้ว และ 14 จังหวัดทั่วประเทศ
อ๋อ ฉีดให้ลูกค้าด้วย
ทางพ่อค้าแม่ค้าก็ยังพกเจลที่ขนาดขวดใหญ่เพื่อไว้ป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 พื้นที่โบราณสถานในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งเป็นพื้นที่โบราณสถานของยูเนสโกที่มีการ ขึ้นทะเบียนไว้ ชาวต่างชาติหลายคนและเป็นประวัติศาสตร์ก็อยากจะมารู้มาดูความประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โบราณสถาน นักท่องเที่ยวหลายคนเริ่มทยอยเข้ามาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากมีการปลดล็อก เพื่อให้มีการท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ และมีทั้งหมด 14 จังหวัดเพื่อเป็นพื้นที่สีฟ้า เพื่อเป็นเศรษฐกิจนอกจากนี้ยังพบรถที่ทำทัวร์ซึ่งเป็นทัวร์แรกได้เข้ามาเที่ยวในจังหวัด
เวียนะ
ได้ครับได้ครับ
พระนครศรีอยุธยา
พี่เรามาครั้งแรกเนี่ยเราแนะนำต่างชาติอย่างไรบ้างครับ
อ๋อก็จะมีเรื่องการป้องกันตัวนะครับก็จะให้สวมหน้ากากนะครับแล้วก็จะให้ล้างมือบ่อยๆครับ
อืม อืมแล้วในรถเราก็ต้องพ่นประจำนะฮะ
อ่า ใช่ครับในรถเราคนประจำแล้วก็บังคับทุกคนให้ใส่หน้ากากครับเวลาอยู่ในรถครับ
อืม อันนี้มาจากประเทศไหนฮะ
มาจากประเทศโปแลนด์ครับ
อ๋อกี่นายครับ
อ๋อจะมีทั้งหมด32คนนะครับเป็นชุดใหญ่เหมือนกัน
ครับขอบคุณมากนะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
และนี่เป็นเสียงไกด์ของนักท่องเที่ยวโปแลนด์ที่นำทัวร์มาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นคันแรก และมีนักท่องเที่ยวทั้งหมด 32 คน ซึ่งเป็นทั้งชายหญิงและเด็ก รวมทั้ง นักท่องเที่ยวดังกล่าวนี้จะต้องสวมหน้ากากอนามัยขณะเดินเที่ยวชมโบราณสถานในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งทางไกด์ก็จะมีการฉีด น้ำยาฆ่าเชื้อหรือเจลให้กับนักท่องเที่ยวขณะเดินไปอีกด้วย เพื่อความปลอดภัยไม่ให้มีการติดเชื้อโควิด -19 หรือนำมาในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเป็นการช่วยเหลือและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ หลังจากที่รัฐบาลมีการปลดล็อกให้มีการท่องเที่ยวกันใน 14 จังหวัดพื้นที่สีฟ้า รวมทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งอยู่ในนั้นด้วย โบราณสถานในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ก็ยังมีการป้องกันในพื้นที่เพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อโควิด -19 และมีการป้องกันอย่างเข้ม โดยการท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะมีการตรวจสอบคอยตรวจตารวมทั้งตำรวจท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นแหล่งค้าขายแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมทั้งโบราณสถาน และร้านค้าจะต้องมีการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 สวมหน้ากากอนามัยขณะค้าขาย รวมทั้งล้างมือด้วยเจล ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อตลอดเวลา 24 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อที่จะมาในรอบนี้ พันจ่าอากาศเอกสุวัฒน์ สรรพโกศลกุล รองนายกเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้มีการประสานหน่วยงานต่างๆ ซึ่งทั้งควบคุมโรคสาธารณสุขจังหวัดและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และ
โปแลนด์
ผู้รักษาความปลอดภัยในพื้นที่ให้คอยสอดส่องดูแลกับผู้ที่มาเที่ยวในพื้นที่จังหวัด เพื่อให้สวมหน้ากากอนามัยและป้องกันการติดเชื้อในพื้นที่ด้วย เพื่อความปลอดภัยกับประชาชนและนักท่องเที่ยวอีกหลายคนที่มาเที่ยวชม ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและในชุมชนต่างๆของตลาดหัวรอรวมทั้งเจ้าพรหมเขตเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาโดยมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตาและให้กำลังใจรวมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ให้สวมหน้ากากอนามัยและทำความสะอาดมือก่อนรับประทานอาหาร
เป็นวันแรกที่เปิด เป็นวันแรกที่เปิด
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวทั้ง 14 แห่งฮะ
ครับ
อยุธยาก็มีตรงนั้นด้วยเรามีการป้องกันดูแลอย่างไรฮะตรงนี้ฮะมีการกำชับอย่างไรบ้าง
ครับเบื้องต้นก็มีมาตรการนะครับที่เราได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการใส่แมสนะครับกินช้อนแยกต่างหากแล้วก็รักษาระยะห่างที่สำคัญแล้วก็พกเจลนะครับติดตัวแล้วก็ยังมีการตรวจ ATK อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเทศบาลเรามีการตรวจไดทูนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยมีคาดว่าไปในกลุ่มสงสัยหนาแน่น ก็เข้าไปตรวจในเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้เลยครับฟรีครับ
ครับ
นะ
แล้วในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดมีชาวต่างชาติเนี่ยทางเทศบาลนะเกิดในเขตเทศบาลเนี่ยเราสามารถตรวจได้อย่างไรฮะ
ครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เรานะครับเข้าไปให้ความรู้
อสม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ของอสม.ประจำอยู่ตามชุมชนทั้งหมดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับสสจ.จังหวัดร่วมกับโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และที่สำคัญครับนักท่องเที่ยวเหล่านี้ได้ผ่านมาตรการนะครับตั้งแต่เดินทางมาจากต่างประเทศโดยกระบวนการของสาธารณสุขโดยกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วครับ
ก็จะมีการตรวจกันตลอด
ครับมีตรวจตลอดฮะแล้วก็เป็นมาตรการเข้มข้นของแต่ละจังหวัดนั้นๆนะฮะเราก็มักจะเตือนนักท่องเที่ยวอยู่สม่ำเสมอนะครับว่าให้เขาได้สวมหน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็ใช้เจลนะครับแล้วก็อยู่ในระยะที่ห่างพอสมควรแล้วก็สังเกตอาการเขาโดยการวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องมือโดยเจ้าหน้าที่บุคลากรของการแพทย์และผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ของอาสาสมัครชุมชนครับ
ฝากไกด์อย่างไรบ้างฮะไกด์
ครับสำหรับไกด์เองนะครับก็คงจะฝากให้เตือนนักท่องเที่ยวนะครับให้สวมหน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่องห้ามถอดนะครับแล้วก็ใช้เจลล้างมือหรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ต่างๆแล้วก็รักษาระยะห่างแล้วก็ไม่รวมตัวกันอยู่ในที่หนาแน่นนะครับ
ขอบคุณลง
ที่อาจจะก่อเกิดติดเชื้อได้ นะครับ
นอกจากนี้นักท่องเที่ยวทุกคนที่จะมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องดูแลตัวเองและกำชับให้สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับผมบัญชาเอี่ยมมีชัย รายงาน